วิธีการตัดตกแต่งกิ่งให้ออกดอกเยอะๆนะครับ การตัดเนี่ยก็ต้องดูนะครับว่ากุหลาบที่เราซื้อมาเนี่ยเป็นสายพันธุ์อะไรนะครับ ต้องถามก่อนว่ากุหลาบที่ซื้อเนี่ยมันเป็นพุ่มเล็กพุ่มกลางพุ่มใหญ่เลื้อยพุ่มกึ่งเลื้อยนะครับ ก็จะมีเทคนิคการตัดไม่เหมือนกันสำคัญคือการเลือกซื้อกุหลาบเนี่ยครับเราควรที่จะเลือกซื้อกุหลาบที่มีชื่อ เพราะจะง่ายต่อการตัดแต่งนะครับสองคือจะง่ายต่อการจัดโซนนะครับ เดี๋ยวผมจะมาสาธิตวิธีการตัดกุหลาบพุ่มเตี้ยให้ดูนะครับว่าเราจะต้องตัดยังไงนะครับ อย่างเช่นผมจะตัดดอกนี้ก่อนเนาะวิธีการตัดคือเราจะตัดเหนือตาเนาะ ดอกมันโรยหมดแล้วเนาะเราก็ตัดตรงนี้เลย เราจะไม่ตัดลึกนะครับ เราจะไม่ตัดลึกเนี่ยหลังจากตัดแล้วมันก็เนี่ยเห็นไหมครับว่ามันมีตาแตกออกมารออยู่แล้วนะครับ
ให้ดู
ใช่ใช่
จริงๆมันเป็นทฤษฎีที่ถูกต้องค่ะ เอาจริงๆแล้วอ่ะเราแค่ตัดเหนือใบเลี้ยงเนี่ยก็เพียงพอแล้วค่ะ
ก็โอเคแล้วนะครับ
คิดจะบอกนิดนึง เพราะอากาศประเทศไทยมันร้อนอ่ะ น้ำอ่ะมันไม่ไปขังอยู่ตรงนั้นนานหรอก มันก็เหมือนเราสเปรย์ใบอ่ะแป๊บหนึ่งก็แห้งแล้ว
โอเค เดี๋ยวผมจะตัดนี่นะฮะสังเกตว่ามันจะมีหลายกิ่งเนาะเนี่ยครับเราจะต้องตัดมาให้มันเหมือนกับเป็นตัว I อ่ะมันแยกเป็นตัว Y เห็นไหมนะครับสังเกตว่ามันจะเป็นตัว Y เนาะผมจะตัดให้มันเป็นตัว I นะครับ โอเค นี่ นะครับเห็นไหมว่ามันจะเป็นตัว I แล้วตามอยู่ตรงนี้เดี๋ยวมันจะแตกกิ่งขึ้นมาใหม่ตรงนี้อยู่ตรง
ตามันคือเนี่ยค่ะ
นี่ครับตัดเหนือตาเห็นไหมอันนี้คือตาของกุหลาบครับที่บอกว่าเวลามันแตกออกใหม่คืออันนี้ทุกซอกใบครับมันจะมีตาหมดบางทีตามันอาจจะไม่ได้แตกออกมาบ้างนะครับแต่ว่าหลังจากที่เราตัดแล้วเนี่ยมันจะแตกออกมาทันทีอย่างกิ่งเล็กๆอันเนี้ยพอเราตัดเสร็จใช่ไหมประมาณสักอาทิตย์หนึ่งครับไม่ถึงอาทิตย์หรอกมันก็จะแตกขึ้นมาเป็นยอดแดงๆอันนี้ครับอันนี้ดอกมันยังไม่โรยเราก็ไม่ต้องตัดก็ได้นะครับเราก็จะตัดอันนี้ต่อนะครับเห็นไหมสังเกตว่ามันจะเป็นตัว Y เนี่ยมันจะเป็นตัว Y
ถ้าเราไม่อยากให้กุหลาบมีโรคนะคะ หลังตัดแต่งเสร็จเราควรฉีดยาเลยค่ะ ฉีดยาเชื้อราบวกกับแมลงไปเลย
อันนี้ต่อให้มันแตกออกมาแล้วเนี่ยก็ควรจะตัดเพราะว่าธาตุอาหารมันโดนไปกับมันหลุดไปกับดอกแล้วครับมันก็ยังแตกอยู่เราควรจะตัดกระตุ้นให้มันแตกขึ้นมาใหม่ กุหลาบเวลาแตกออกมาใหม่เนี่ยจะเป็นยอดแดงๆนี่รอยตัดเก่าอยู่ตรงนี้
อันนี้คือรอยตัดเก่าชี้รอยตัดเก่าให้ดูด้วย เห็นไหมคะว่าทำไมมันถึงต้องวิ่งขึ้นมาแตกตรงนี้ เพราะมันเป็นสุดท่อน้ำเลี้ยงของเขาค่ะ พอมันเป็นสุดท่อน้ำเลี้ยงปุ๊บ น้ำมันไม่มีที่วิ่งไปแล้ว มันก็มาแตกที่ตาออกมาเป็นช่อเป็นกิ่งยอดใหม่
เป็นยอด สังเกตว่าที่ยอดมันแดงๆขึ้นมาเนี่ยครับมันเป็นเพราะว่าพอเราตัดแต่งเสร็จแล้วเนี่ยครับน้ำที่ขึ้นมาเลี้ยงเนี่ยครับมันก็ขึ้นจะมาเลี้ยงตาข้างบนก่อนมันถึงทำการแตกออกมาส่วนตาด้านล่างเนี่ยไม่ใช่ว่ามันไม่แตกนะครับเดี๋ยวพอมันได้แสงแดดได้อะไรเนี่ยครับมันก็จะ
สามารถแตกได้
แตกขึ้นมาเพิ่มนะครับ
แต่ส่วนมากแล้วตัดสุดที่ปลายยอดไหนเนี่ย เหมือนท่อน้ำเลี้ยงอ่ะเขาวิ่งมาเลี้ยงข้างบนสุดเนี่ยค่ะ ตาที่อยู่บนยอดสุดเนี่ย เขาก็จะแตกขึ้น
ส่วนใหญ่ที่เราตัดที่บอกว่าตัดเสร็จแล้วกิ่งดำตัดเสร็จแล้วมันลามต้องเอาปูนแดงป้ายเนี่ยจริงๆแล้วมันเกิดในช่วงของ หน้าฝนมันเป็นเพราะว่ามันเป็นเชื้อราพอเราตัดเสร็จแล้วเนี่ย ฝนมันตกความชื้นมันขึ้นเนาะมันก็ทำให้กิ่งดำครับแต่บอกไว้ก่อนว่าอันเนี้ยไม่ได้เกิดจากตรงที่ว่ามันเป็นเชื้อรานะครับตรงเนี้ยครับทั้งกิ่งเนี่ยเราเขาเรียกว่ากุหลาบป่าเนาะเราใช้การติดตามาตรงนี้นะครับพอเราติดตาเสร็จเนี่ยน้ำที่เราลดลงไปเนี่ยครับมันขึ้นมาเลี้ยงพอมันขึ้นมาเลี้ยงเนี่ยพอมันมีรอยติดตาเนี่ยมันก็ขึ้นไปเลี้ยงตาตรงนี้แทนพอตรงเนี้ยมันไม่ได้รับน้ำเนาะมันก็ทำให้กิ่งมันดำมันเป็นปกติของกุหลาบแต่ไม่ได้เป็นโรคแล้วก็ไม่ได้เป็น dieback นะครับพูดให้เข้าใจเลยเพราะว่าลูกค้าส่วนใหญ่เนี่ยชอบเข้าใจผิดคิดว่าตรงนี้คือ dieback ถ้า dieback จริงๆเนี่ยมันจะดำจากตรงตาครับแล้วก็ไล่ขึ้นไปที่กิ่งนะครับ
ที่จะบอกอย่างนี้นะคะว่าพอกุหลาบพอหลังจากที่เราตัดแต่งเสร็จแล้วอ่ะเราควรฉีดยาป้องกันโรคเลยบางทีเราเป็นการเคลียร์ทิ้งอ่ะมันก็เป็นการป้องกันโรคที่จะเกิดขึ้นใหม่